ก็แล้วกัน ก็วันนี้ เรียนกันในเรื่องของสติ3แบบนะครับจริงๆก็ได้เรียนกันมาเบื้องต้นบ้างแล้ว สติที่ เรารู้จักกันอยู่3แบบมีสติอะไรบ้างครับที่เรียนไปแล้ว
สติตั้งมั่นสติแยกแยะสติระลึกค่ะ
สติตั้งมั่น สติแยกแยะ แล้วก็ระลึก นะครับ ลักษณะของสติตั้งมั่นมีอะไรมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับ เรียนเมื่อวานเองลืมกันซะแล้ว
เออเห็นไหม ก็จับอารมณ์เดียว
จดจ่อในสิ่งที่ทำครับ
จดจ่อ อันนี้ก็ใช่ครับเป็นระดับเริ่มต้นแล้วครับจดจ่ออยู่ในสิ่งที่ทำ แล้วอารมณ์ใจเป็นยังไงครับ เวลาเราจดจ่ออยู่ในสิ่งที่ทำเนี่ย เรารู้สึกยังไงครับเวลาเรา จดจ่ออยู่กับในสิ่งที่เราทำเราทำสิ่งนั้นได้นาน
รู้สึกเบาโล่ง เบาโล่งโปร่งสบาย
ยังไม่ต้องไปนั้นก่อน
ไม่ถึง ไม่ถึง รู้สึกยัง
มีสมาธิป่ะคะ
มัน
อ๋อ
ต้องมีสมาธิอยู่แล้วครับถึงสติถึงจะตั้งมั่น แต่ ความรู้สึกณตอนนั้นนะครับมันเป็นยังไงครับเราถึงได้ จดจ่ออยู่กับมันได้
ปล่อยวาง
มัน ยังไม่ใช่ครับ
เพลินเพลินวะครับเพลิน
เพลิดเพลินนะครับ เรามีความรู้สึกเพลิดเพลินกับมันนะครับ กับสิ่งที่เราทำอยู่อย่างเช่นเราจับลมอยู่เนี่ย โอ้ยเพลินมากเลยนะครับอารมณ์จับลมหรือเราภาวนาพุทโธเนี่ยเรา รู้สึกเพลิดเพลินกับคำภาวนามากเลยนะครับเราจับกสิณก็เพลิดเพลินกับดวงกสิณนะครับไม่ว่าดวงกสิณจะเป็นสีอะไรโอ้โหเพลิดเพลินมากเลยแต่เราไม่ได้ไปสนใจในสีแต่เราเพลินกับดวงกสิณที่มันชัดขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็เพลินไปของเราไปเรื่อยนะครับ เพลินที่มีดวงกสิณให้เกาะนะครับ แล้วมีอะไรครับ ลักษณะที่บ่งบอกว่าสติของเราเนี่ยตั้งมั่นแล้ว
อ่า
เรื่องอะไรครับ จุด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 
เวลา
เวลาครับ เวลามันทำไมครับ
เวลามันสั้นลง กว่าความเป็นจริง
เพราะ เราเพลิดเพลินอยู่กับมัน
เพราะเราเพลิดเพลิน
เพราะเราเพลิดเพลินอยู่กับมันนะครับเวลา ภายในนะครับสั้น นะครับ ต่อไปมีอะไรครับ เวลาเราอยู่สติเราตั้งมั่นแล้วเนี่ย มีเสียงสุนัขเห่ามี เสียงเหมือนอะไรเดินผ่านอย่างนี้เราไปสนใจไหมครับ
เสียง เบาลง ไม่ค่ะเสียงเบาลงเบาลง
เราไม่สนใจนะครับ
ไม่รำคาญในเสียง
ไม่สนใจไม่รำคาญในเสียง นี้ พอเราได้สติตั้งมั่นมาแล้วเนี่ย สิ่งต่อไปที่มันจะเกิดขึ้นคือ สติแยกแยะนะครับ แล้วสติแยกแยะเนี่ยในเราจะแยกอะไรออกได้บ้างครับ พอเราตั้งมั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลามีอะไรเกิดขึ้นเราแยกได้หมดใช่ไหมครับว่า ตอนนี้ เรามีนิวรณ์ข้อไหนอยู่ เดี๋ยวเราจะแยกได้แล้วนะครับแต่ถ้าเราสติตั้งมั่นเรายังไม่ดีเนี่ย เราแยกแทบจะไม่ได้เลยครับว่านิวรณ์ตอนนี้เรามีข้อไหนอยู่บ้างบางคนมี ความโกรธอยู่แต่ พยายามจะบอกว่าไม่ผมไม่ได้โกรธไม่มีนะความโกรธอันนี้คือสติยังไม่ตั้งมั่นนะครับ สติตั้งมั่นแล้วมีความง่วงเริ่มก่อตัวขึ้นมาสักนิดนึงความเบื่อหน่ายก่อตัวขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ย เราจะแยกแยะได้ทันทีนะครับว่าเอ้าความเบื่อหน่ายเริ่มเกิดขึ้นละ ความฟุ้งเริ่มมาแล้ว ความ อะไรความโกรธก็เริ่มโผล่มาอีกแล้ว มันจะแยกแยะออกตั้งแต่เริ่มเกิดเริ่มก่อตัวขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราสติเรายังไม่ตั้งมั่นเนี่ย พอ นิวรณ์พวกนี้เกิดขึ้นมาเป็นยังไงครับ ไหลนะครับไหลไปกับนิวรณ์พวกนี้ทันทีเลยนั้นทำให้ ตัวสติเราเนี่ยจะไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้นะครับนั้นเราต้องดึงสติกลับมาเพื่อที่จะทำสติให้ตั้งมั่น ใหม่อีกครั้งนะครับสติตั้งมั่นแล้วคราวนี้เราก็จะแยกแยะออกนะครับ พอแยกแยะนอกจากแยกแยะภายในแยกแยะออกแล้วเนี่ย มีอะไรอีกบ้างครับ เราแยกแยะอะไรได้อีก
อารมณ์
อารมณ์ใจที่เกิดขึ้นตอนนั้นนะครับว่า เรามีความรู้สึกอย่างไรอยู่นะครับอารมณ์อะไรอยู่ นี่เราจะเริ่มแยกแยะได้แล้วนะครับ พอเราแยกแยะได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย อารมณ์เหล่านี้เริ่มจะหายไปเบาไปแล้วหรืออารมณ์ เราไปเจออารมณ์สงบ อารมณ์เบาอารมณ์โล่งอารมณ์โปร่งอารมณ์สบายก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครจะเจออารมณ์อะไร พอเจอเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเรา อยู่นิ่งๆเฉยๆไปเรื่อยๆโดยไม่เติมต่อเนี่ย ผลสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเป็นกราฟอย่างนี้เลยนะครับ ขึ้นแล้วก็ ทิ้งดิ่งลงเหวไปเลยครับ สุดท้ายมาอยู่ตรงนี้เลยครับ หลับ นะครับ บางคนมาส่งกันบ้านบอกว่า ผมแค่สับประงกไปนิดเดียวเอง แต่หลับครับ หลับเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเพราะเราไม่เติมนะครับ แล้วจะทำยังไงถึงจะเติมครับนี่เลยครับเราต้องมาที่สติระลึกครับ ถ้าเราได้อารมณ์ใจเบาเราก็ เติม ระลึกอารมณ์เบาเพิ่มเข้าไปต่อนะครับ เราเคยเจออารมณ์สงบ ก็ระลึกสงบแต่บอกได้เลยครับว่าสงบตอนนี้ที่ ทุกคนเจอยังไม่ใช่นะครับ มันเป็น ว่าง ยังไม่สงบ สงบจริงจะมีความรู้สึกเกิดว่ามันเป็นอีกแบบหนึ่งครับ แรกๆผมก็เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกันเหมือนที่ทุกคนเข้าใจนั่นแหละ ว่าอ๋อการไม่คิดอะไรนั่งนิ่งๆเนี่ยคืออารมณ์สงบนะ ไม่ใช่ครับ มันคือปล่อยว่างครับปล่อยเกียร์ว่างสุดท้ายก็อย่างนี้ครับเนี่ยทิ้งดิ่งลงมาเรื่อยจนหลับนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวอารมณ์ตัวอารมณ์ทุกอย่างเนี่ยมันมีให้เราจับอยู่ตลอดนะเพราะฉะนั้นถ้าเราสงบเนี่ยเราก็ ระลึกเติมไปเรื่อยนะครับพอมันไหลลงมาตรงช่วงนี้ปุ๊บ ก็เปลี่ยนสีหน่อย พอเรามีอารมณ์เบาสมมตินะครับเบาไปก่อนเบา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 พอมันเริ่มทิ้งดิ่งปุ๊บ ตัวสติจะเข้ามาจับทันทีครับว่านี่อารมณ์เบาเริ่มอ่อนลงแล้วนะ หลังจากนั้นเราเริ่มระลึก ครับ ตรงนี้เป็น แยกแยะ แยกแยะเข้ามาตรวจเช็ค
อาจารย์ คะ
ครับผมครับ
อย่างนี้แปลว่าคนที่นั่งเก่งๆอย่างระดับพี่เลี้ยงอ่ะก็คือต้องอาศัยการเติมอารมณ์แบบนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องเติมครับ เราก็ระลึกอารมณ์เบาต่อนะครับ อารมณ์เบาเราก็จะขึ้นไปอีก สักพักหนึ่ง มันก็เริ่มดิ่งลงมาอีก ตรงนี้เราก็สติแยกแยะทำงานอีกแล้วครับ แล้วก็เติมต่ออีกครับ เติมระลึกต่อเข้าไปมันก็ขึ้นลงขึ้นลงอยู่เงี้ยครับในช่วงแรกนะครับ ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ นี้พอนานๆเข้าพอสติเริ่มที่จะดีขึ้น การสังเกตการแยกแยะเนี่ยก็จะเก่งขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับ ก็จะแยกได้ตั้งแต่ตรงช่วงนี้เลยนะครับ เปลี่ยนสีหน่อยนึง เรา ถ้าเราชำนาญแล้วเนี่ย ส่วนสติเราจะแยกได้ตั้งแต่ช่วงนี้พอแยกช่วงนี้ปุ๊บเราก็เติมต่ออีก พอเติมต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นเหมือนเส้นตรงเลย พอเส้นตรงอย่างนี้นานๆเข้าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ
สติตั้งมั่น เข้าฌาน
ตรงนี้จะเข้าฌานแบบละเอียดนะครับ ถ้าเราเติมอยู่บ่อยๆเรื่อยๆเนี่ยอันนี้เข้าฌานละเอียด ลักษณะของมันคือ ดับทวาร ทั้งห้านะครับ เราดับทวารทั้งห้าแล้วเราก็เหมือนกับลักษณะที่บางคนอาจารย์รถเคยดันเข้าไปแล้ว ออกไม่ได้ อย่างนั้นเลยครับ จับตัวตนตัวเองไม่ได้จับร่างกายไม่ได้ นั่นนะอาจารย์รถเขาดันไปให้ดูนะครับว่าแบบละเอียดเป็นอย่างนั้น ทีนี้ทางเข้าเนี่ยก็ต้องทำอย่างนี้ เติมให้ต่อเนื่อง ในช่วงฝึกแรกๆเนี่ยเราก็ ต้องดิ่งลงมาอย่างนี้ก่อน แต่ต้องพยายามที่จะ ฝึกสติตั้งมั่นให้ชัดให้ดีขึ้นไปอีกนะครับเพื่อที่จะ มาจับช่วงนี้ช่วงเวลาตรงนี้ให้ได้นะ พอจับช่วงนี้ได้แล้วเนี่ยช่วงสีเขียวได้แล้วเนี่ย แล้วเราก็เติมต่อไปเรื่อยๆนะพอเติมต่อไปเรื่อยๆทีนี้ ก็จะไหลเข้าสู่ฌานละเอียดได้ครับแต่ทีนี้พอเข้าไปในฌานละเอียดแล้วเนี่ย ส่วนมากหลุดนะครับ พอเข้าไปได้ปุ๊บ เย่เข้าได้แล้วดีใจ เอ๊ะข้างในมันเป็นอย่างนี้เหรอเอ๊ะเฮ้ยนี่มันฌานละเอียดเหรอเนี่ยเรียบร้อยครับออกมาอยู่ฌานหยาบเหมือนเดิมเลยครับไปไหนไม่รอด มี ก็จบแล้วนะครับ ว่าเรียนมาแล้วเนี่ยเมื่อวาน วันนี้แค่ทบทวน
ค่ะ
ขออนุญาตถามครับแล้วอย่างการเติมอารมณ์นี่คือเติมยังไงครับผมยังงงอยู่
อันดับแรกก็อย่างนี้เลยครับเราต้องจำอารมณ์ที่เราได้ มาจำลักษณะของมันให้ได้ จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าสังเกตดีๆสังเกตดูลักษณะอารมณ์ดีๆพอเวลาอาจารย์ลดดันไปแล้วอะ ให้เจออารมณ์เราแล้ว ให้ดูไว้อย่านั่งเฉยๆ ครับ พอจดจำแล้วออกมาปุ๊บ ให้เบิ้ลเข้าไปรอบสองเลยครับเพราะว่าตอนเราออกมาเนี่ยเรายังจำอารมณ์นั้นได้อยู่ครับ ใครที่เบิ้ลเข้าไปรอบสองถือว่าท่านทำได้ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าการเข้าไปอีกรอบนึงเนี่ย เป็นการเข้าแทบจะเข้าด้วยตัวเองนะครับพอเข้าด้วยตัวเองแล้วเนี่ยสติมันจำได้ดีเลยครับว่าอารมณ์เบา หรืออารมณ์ สบายอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงนะครับก็จะเข้าด้วยอารมณ์นั้นเลยครับ งั้นครั้งต่อไปพอเวลาจะเข้าเองเนี่ยเข้าได้สบายครับไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้านั่งเฉยๆอยู่ข้างในแล้วจะลดดันเข้าไปสบายโอ้สบายสบาย เบาเบาก็เบาเบา โอ้เบาจังเลยเบาดีจังเลยแต่ไม่ได้ไปแยกแยะเลยว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ อันนี้ ต้องมาเริ่มต้นที่ตรงนี้ใหม่เลยครับ ตั้งมั่นใหม่นะครับตั้งมั่นด้วยตัวเองเลยทีเนี้ย ยากนิดนึง แต่ถ้าอาจารย์รถเคยเปิดทางให้แล้วเนี่ย เข้าได้ครับไม่ต้องกังวล แต่ก็ต้องพยายามนิดนึงเพราะตอนที่ ท่านมาสอนเนี่ยเราเฉยซะเองนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับ
อ๋อครับแล้วอย่างนี้ อย่างที่อาจารย์ทำสีเอาไว้ตรงนี้คือให้จำอารมณ์ที่เราเคยเข้าได้แล้วก็มาคอยเติมตรงนี้ไปเรื่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเติมไปเรื่อยครับ
อ๋อ คือใช้อารมณ์ตัวเดียว
แต่ช่วงแรก
ครับ
ครับใช่
อาเชิญอาจารย์ก่อนครับ ครับ อ๋อ
ในช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจ
อ่า
จะมาเติมในช่วงนี้นี่ช่วงนี้ เราอาจจะมาเติมในช่วงนี้นะครับ
ครับ
เพราะสติของเราเนี่ย ยังแยกได้ไม่ชัดว่าไอตอนที่มันเริ่มดิ่งเนี่ย ยังจับได้ไม่ทันเรามาจับทันความแตกต่างเราตรงเนี้ยได้ พอจับความแตกต่างตรงนี้ได้เราเติมตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ เติมไปเรื่อยๆครับเติมไปเรื่อยๆทำบ่อยๆบ่อยๆเข้าเดี๋ยวเราจะเริ่มจับตรงนี้ได้ขึ้นมาเองครับเพราะที่เราทำแบบนี้ สติของเราเนี่ย มันก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับว่า ลักษณะแบบนี้เราเคยเจอมาแล้วแบบนี้เราก็เคยเจอมาแล้วแบบนี้เคยเจอมาแล้วมันจะจับความแตกต่างของมันได้นะครับ พอจับความแตกต่างได้แม้แต่นิดเดียวแล้วเราก็เติมตั้งแต่นิดเดียวเนี่ย มันก็จะอยู่ในระดับสูงอย่างเงี้ยอยู่ตลอดนะจะไม่ลงไปด้านล่างเด็ดขาดครับ
อืม ครับครับ
มีท่านใดสงสัยไหมครับ มีท่านใดสงสัยเรื่องสติสามแบบ เรามีสติตั้งมั่นนะครับสติแยกแยะสติระลึก สามอย่างเนี่ยเราต้องใช้เป็นตัวหลักครับในการ หาช่องทางที่จะเข้าฌานของเรานะครับ สามอย่างนี้ก็ใช้อยู่ตลอดเวลานะครับถึงแม้ว่า จะอยู่ขึ้นไประดับสูงขึ้นไม่ใช่ว่าเราใช้กันอยู่แค่ระดับเริ่มต้นอย่างเดียวนะครับ สูงขึ้นไปเนี่ยพอมี ลักษณะอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เราต้องเอาสติพวกนี้เข้าไปจัดการอยู่ตลอดเวลาถ้า เรา สติเราตั้งมั่นไม่พอเนี่ยพอระดับสูงขึ้นมันรายละเอียดมันเล็กนิดเดียว แล้วเราจะจับทางเข้าไม่เจอเลยนะครับ ว่าลักษณะทางเข้าให้ดูเป็นอย่างนี้ เนี่ย และส่วนปลายของมันอะเล็กมาก เราเริ่มต้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่สมถะ แล้วเราก็ไล่ฌานไปเรื่อยนะครับ สมถะ ฌานนะครับ ส่วนปลายทางเนี่ยช่องเล็กมากๆเล็กจนไม่รู้จะพูดยังไง ตรงเนี้ยเป็นอารมณ์อะไรทราบไหมครับ เนี่ยตรงปลายทางตรงนี้เป็นอารมณ์อะไร
เอก อุเบกขา อุเบกขาไหมคะ
ฌานเนี่ยมันมีอยู่แล้วมีจนถึงฌาน1 2 3 4ไล่ไปเลยเนี่ยครับ ไล่เป็นช่วงเลย
นิพพานหรือเปล่าครับ
อารมณ์นิพพาน ถ้าสติเราไม่ตั้งมั่นไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเราจะแยก จุดข้างในไม่ออกเลย เพราะนิพพานเป็นเหมือนกับช่องเล็กๆนิดเดียวเองครับ สติเราต้องตั้งดีจริงๆ ไม่งั้นเราจะแยกอารมณ์ตรงนี้ไม่ออกเลยพอแยกไม่ออกแล้ว ก็เหมือนที่พระเจ้าบอกว่านิพพานมีอยู่ แต่หากันไม่เจอเอง ที่หาไม่เจอเพราะสติเรายังไม่ตั้งมั่น ส่วนพี่เลี้ยง ยังไม่ถึงนะครับ อยู่บริเวณนี้อยู่เลย เนี่ย วนๆอยู่ตรงนี้นะครับไม่ได้ไป อย่ามาถามนะครับว่านิพพานเป็นยังไงไม่รู้ ยังหาไม่เจอเหมือนกัน เดี๋ยวอีก1 นาทีนะครับเดี๋ยวมาต่อกันรอบหน้า ไม่รู้ว่า ไลน์ปลดบล็อกผมยัง เดี๋ยวถ้ายังไม่ปลดเดี๋ยวผมส่งในห้องพี่เลี้ยงนะครับพี่จีช่วยรบกวนพี่จีช่วยแชร์ผม